สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการดูดวงรายวันนะครับ ของวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ซึ่งตรงกับวันเสาร์คุณผู้ฟังครับ แน่นอนครับ ว่า ดวงของคุณนะฮะ การที่ผมดูดวงให้ตรงนี้เนี่ยนะเป็นการดูแบบคร่าวๆนะครับ เป็นดูเป็นการดูภาพรวมนะของแต่ละ แต่ละ เรื่องในคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ ก็ เอาไปดูแล้วก็แล้วแต่จะพิจารณาว่านะครับเป็นอย่างไรเนาะ ฝากเอาไว้นะครับให้คิดถ้าไม่ดีก็ลองแก้ตาม ที่ผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับ อย่าลืมกันแล้วการดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ เพราะว่าการเจ็บป่วยของเรานะครับ สุขภาพของเราช่วงนี้สำคัญมากนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆก็แล้วกันนะครับ ผ่านไปในเรื่องราวของวันแม่นะเมื่อวานนี้นะครับที่ในคลับเฮาส์ก็จะมีกิจกรรมดูดวง นะครับดูดวงการกุศลนะครับ เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือเพื่อนๆนะฮะที่พิการทางสายตา ที่ติดเชื้อโควิดนะครับก็ โดยโครงการของสี่นักพยากรณ์นะครับก็ผ่านไปแล้วเนาะ นะฮะ ก็ นำบุญมาฝากทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ ได้ยอดรวมนะฮะก็เกือบเกือบห้าหมื่นนะครับ แต่ก็ยังมีคนโอนเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่โอนไปโอนตรงไปที่ บัญชีนะ บัญชีของของสมาคมคนตาบอดนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะเราเริ่มต้นการดูดวงรายวันนะครับของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะฮะในวันที่สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกสี่ครับ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับดวงคุณเป็นอย่างไรล่ะ ช่วงนี้กิจการงานของคุณก็ค่อนข้างจะต้อง อ่ามีมีการหมุนวนนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของ อ่า การงาน พอสมควรนะครับแต่ว่า อ่าก็ยังพอไปได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการวางแผนนะครับ ในเรื่องของการงานพอสมควรนะครับถ้าไม่งั้นมันจะยุ่งเหยิงและวุ่นวายนะครับ การเงินยังถือว่าดีอยู่นะครับใครที่ค้าขาย ใครที่ทำธุรกิจนะครับก็ช่วงนี้การเงินยังพอยังพอ เปลี่ยนนะครับปรับไปในทางที่ดีได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ ในเรื่องของความรัก อ๋อไม่ใช่สิสุขภาพนะครับ สุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังอาการ เวียนหัวนะครับบ้านหมุนอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าอาการเหล่านี้ไม่ธรรมดานะครับ อาจจะเจ็บป่วยนะครับหรือ นะครับ ทำให้เกิดปัญหา ในเรื่องของสุขภาพได้นะครับ มาดูในเรื่องของความรักนะครับว้าวคนวันอาทิตย์ท่านที่ยังโสดเชื่อว่า คุณกำลังจะมีคนเข้ามานะครับ อา อาจจะได้พบรักนะครับจริงๆจังๆสักที แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วให้ระวังการยุแหย่นะครับ ระวัง ปัญหาทางด้าน ความขี้ใจน้อยของคุณนะครับด้วยนะนะฮะเพราะนั้นอยากให้ฝากว่า หมั่นทำบุญนะครับโดยเฉพาะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับถ้านะฮะ ไปทำบุญกับพระแม่ลักษมีพระนารายณ์นะครับได้ก็จะดีมาก นะครับที่สำคัญ ให้ ทำบุญกับมูลนิธิสตรีนะครับหรือว่า หรือว่าถวายเกี่ยวกับพวก อาหารให้พระภิกษุสงฆ์ก็จะดีขึ้นนะครับ โอเค ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้การงานให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญา <coughs> โอ้ย นะเมื่อวานพูดเยอะไปหน่อย <laughs> นะครับให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญานะครับปัญหาในเรื่องของ การเซ็นสัญญานะครับ ก็ต้องระมัดระวังอาจจะต้อง มีปัญหามีเรื่องติดขัดอยู่พอสมควรนะครับ การเงินครับว้าวนะฮะคุณกำลังจะมีโชคลาภนะฮะ ในเรื่องของการเงินหรือมีโครงการใหญ่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะครับ หมายถึงว่าน่าจะเซ็นอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าเราระวังแล้วนะครับก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ นะครับการเงินก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่ระวังก็มีโอกาสจะเสียเงินเยอะและเงินร้อนด้วย สุขภาพนะครับใช้ร่างกายมากเกินไปจะพังเหมือนผมเนี่ยเสียงพังเลย นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ดูดวง การกุศลเยอะเลยนะครับ นำเงินช่วยเหลือคนพิการทางสายตานะอ๋อบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของปัญหานะครับสุขภาพก็ให้ดูแลร่างกายด้วยนะครับช่วงนี้เหนื่อยเนาะนะครับทำงานเยอะ นะครับ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดครับช่วงนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีคน นะครับแอบรักคุณอยู่หรือมีคนหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะฮะเพราะฉะนั้นก็แสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยนะฮะ แฮปปี้นะครับไม่มีอะไรนะ เพียงแต่ว่านะครับให้หมั่นทำบุญหน่อยเนาะโดยเฉพาะค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับหรือนะฮะจะเป็นในเรื่องของ การทำบุญ ต่ออายุเสริมดวงอะไรเงี้ยทำไปได้เลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับมาดูกันนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารใครที่สนใจดูดวง อัปเดตดวงรายวันได้ติดตามช่องผมเอาไว้นะนะครับผมจะมีทุกวันนะฮะ <coughs> อ่ะ วันอังคารช่วงนี้ นะครับกิจการงานของคุณค่อนข้างจะมีแต่เรื่องปวดหัว วุ่นวายนะครับบางคนบอกเอ๊ะอาจารย์ถือไพ่กลับด้านหรือเปล่าไม่ด้านไม่กลับด้านนะฮะ ด้านเดิมนี่แหละนะแต่เป็นไพ่กลับหัว หมายถึงว่าช่วงเนี้ย มีเรื่องให้คิดนะจะทำอะไรใหม่ๆไม่ควรนะครับเพราะว่ามันยังนิ่งๆอยู่ทำไปก็มีปัญหา นะครับการเงินนะช่วงนี้ก็เป็นเงินที่ต้องดิ้นรนนะฮะเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะฮะทำไปเรื่อยๆนะฮะ งั้นช่วงนี้โชคลาภยังไม่มานะครับ ในเรื่องของสุขภาพครับให้ระวังอาการบ้านหมุนเวียนหัวนะครับหรือ สุขภาพไม่ค่อยดีเรื่องของการทรงตัวนะครับ มาดูในเรื่องของ ความความรักครับช่วงนี้คุณยังไม่ได้ยึดโยงกับใครสำหรับคนโสดเนาะ ยังไม่ตั้ง status ที่จะอยากใช้ชีวิตคู่นะครับแค่อยากเฉยๆแต่ไม่ได้อยากมีใครมาผูกพันเพราะฉะนั้นความรักในช่วงนี้ยังยังยังสบายๆอยู่ นะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะช่วงนี้ก็ให้ระวังการมีปากเสียง นะครับเพราะคุณค่อนข้างจะเบื่อเบื่อในการที่จะต้องไปเอาอกเอาใจใครนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า ใจเย็นๆอาจารย์เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าใจกันนะครับคุยกันนะไม่เข้าใจอะไรให้คุยกัน ถ้าคุณคุยกันแล้วเนี่ยอาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่า คุณจะสามารถแก้ปัญหาชีวิตคู่ได้ถ้าคุณไม่คุยกันเลยนะครับ ก็คิดไปเองอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นะคนวันอังคารให้ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับทำบุญด้วย อาอาอาหารนะใส่บาตรนะฮะกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาประจำตัวจะทำให้โชคดีครับ ท่านที่เกิดในวันพุธครับ นะ ช่วงนี้นะเหมาะกับงานใหม่ๆกิจการการค้าการขาย นะครับก็จะโชคดีทีเดียวนะครับในช่วงนี้เนาะนะครับจะได้รับงานใหม่ข่าวดีเรื่องงานดีครับ ส่วนเรื่องการเงินในช่วงนี้ถ้าจะลงทุนให้อยู่หยุดเอาไว้ก่อน นะฮะวางแผนดีๆนะครับแล้วค่อยลงจะดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของความรักอ่ะสุขภาพ นะสุขภาพก็เกิดจากการทำงานหนักเกินไปนะครับระวังอาการปวดบ่าปวดคอนะครับข้อกระดูกนะครับจะไม่ค่อยดี <coughs> โอ้ยนะฮะอันนี้เป็นเสียงแห่งบุญนะเมื่อวานใช้เสียงเยอะ โอเคนะครับมาดูในเรื่องของความ ความรักคนที่ยังโสดครับบางครั้งคุณอาจจะมองหาความรักที่แท้จริงแต่จริงๆแล้ว มีคนรักคุณอยู่มีคนแอบรักและยื่นหัวใจมาให้คุณเพราะฉะนั้นแล้วบางทีการที่เรามองหาสิ่งที่อยู่ไกลตัวมากเกินไป มันก็จะ คอยแล้วคอยเล่าเฝ้าแต่คอยนะครับแต่ถ้าเรามองหาในสิ่งที่มัน ยอดเยี่ยมอยู่แล้วแล้วมันดีอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในไพ่ใบนี้ The Empress เนี่ยนะครับ บ่งบอกถึงความรักที่สมบูรณ์นะครับความรักที่ แฮปปี้นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็อาจจะได้ข่าวดีมีโชคลาภเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าสี่เท้าเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธครับให้ไหว้ เขาเรียกว่าทำบุญด้วย ผลไม้ตระกูลมะมะม่วงมะยมมะขามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นอะไรต้มยำต้มโครกที่มีน้ำมะขามเปียกด้วยก็จะดีนะครับทำบุญเอาไปถวายพระเนาะนะครับจะทำให้ ดวงชะตาของคุณนั้นดีขึ้นครับ เปิดโชคลาภการเงินได้ดีมาท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับในช่วงนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะครับงานกำลังจะดีนะฮะ มีผู้ใหญ่มอบหมายงานมาให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับ <coughs> อย่าใจร้อนในเรื่องของการเงินครับยังต้องมีการแก้ไขปัญหาอยู่ ยังต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายอยู่นะครับอย่าไปทุ่มเทหรืออย่าไปทำอะไรเยอะนะสำหรับคนพฤหัสนะครับ สุขภาพครับนะฮะก็ แน่นอนครับ แฮปปี้นะช่วงนี้สุขภาพดีขึ้นทำอะไรก็ดีแต่ว่าให้ระวังอาการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับเพราะนั้นให้ระมัดระวังตัวนะครับ ในเรื่องของความรักคนที่ยังโสดเชื่อว่าช่วงนี้นะครับอาจารย์บอกเลยว่าคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามถ้าคุณรักใครชอบใครคุณต้องมุ่งมั่นนะครับ แล้วจะเห็นผลแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีความรักอ่ะแต่ถ้าคนที่ มีชีวิตคู่ช่วงนี้คุณก็ต้องอาจจะต้องแก้ไขปัญหาเพราะคุณทำงานมากเกินไปจนไม่ได้มีเวลาให้แฟน แฟนอาจจะคิดเยอะคิดมากอาจารย์เชื่อว่าต้องคุยกันครับเพราะว่า <coughs> เพราะว่าจริงๆแล้วอะนะครับพอเราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเนี่ยโอกาสที่เขาจะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นเยอะ อย่าไปบอกว่าเขางี่เง่าครับเขาอาจจะรักคุณมากเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยเนาะ คนวันพฤหัสสวดมนต์ไหว้พระครับบทพระคาถาที่ต้องสวดคือปุเรนตัมโพหรือไม่ก็ อิติปิโสนะครับหรือไม่ก็ อะไรอะนะครับ พระคาถาชินบัญชรก็จะยิ่งดีครับสวดแล้วกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั่งสมาธิด้วยจะดีมากนะครับ ท่านที่เกิดในวัน ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ เกณฑ์ชะตาของคุณในช่วงนี้นะครับถือว่า กิจการงานของคุณนั้น มักจะต้องช่วยเหลือคนอื่นนะครับ หรือนะฮะ บางทีไม่ค่อยมีเวลาทำงานของตัวเองสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยถือว่าดีนะฮะ การเงินครับนะได้มาก็นะครับไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่แต่ก็ยังได้นะครับต้องรู้จักการวางแผนอย่าเพิ่งลงทุนครับถ้าลงทุนแล้วมันจะได้ไม่คุ้มเสียสมมติลงทุนไปสิบได้สาม สุขภาพให้ระวังโรคกระเพาะอาหารความเครียดนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของ ความรักนะช่วงนี้ก็ถือว่า คนที่ยังโสดมีคนกำลังแอบปลื้มคุณมีคนกำลังจะ มอบความรักให้กับคุณนะก็ค่อยดูหน่อยแล้วกันเนาะ ที่สำคัญคนที่มีคู่อยู่แล้วเชื่อว่าช่วงนี้ คุณอาจจะมีโครงการหรือจะมี เรื่องที่ต้องวางแผนที่จะ ทำอะไรด้วยกันกับแฟนของคุณเนาะถือว่าการเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ คุณผู้ฟังจะเพิ่งรำคาญเสียงผมนะ โอเค นะ ท่านที่เกิดในวันเสาร์อาจารย์เชื่อว่า ในช่วงนี้นะปัญหาสุขภาพต่อ ปัญหาในเรื่องการงานนะครับ เชื่อว่ามันก็จุกจุกจิกจิกนะเป็นเรื่องในใจนะครับแต่เชื่อว่าดีนะฮะคนที่ทำงานเป็นเบื้องหลังพวกโปรดิวเซอร์หรือว่าทำอะไรพวกนี้ ก็จะถือว่าได้สิ่งดีๆนะให้ไหว้พระแม่ธรณีและจะประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องงานการเงินนะครับหาเงินเก่งนะครับนะแต่ว่าหาแล้วก็จ่ายออกหมดเหมือนกันนะครับ พอหาพอได้พอใช้พอจ่ายนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์นั้นเรื่องสุขภาพถือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไร นะครับอาจจะปวดปวดไม่เมื่อยตามเส้นเอ็นตาม ในเรื่องของ <coughs> การเจ็บป่วยนิดหน่อยนะครับแต่เชื่อว่าทุกอย่างไปได้สวยเรื่องของความรักครับช่วงนี้นะครับคุณอาจจะเครียดกับงานมากเกินไป สำหรับคนที่มีชีวิตคู่นะใช้ชีวิตคู่คุณเครียดกับงานมากเกินไป จนนะครับไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ให้เวลากันให้มากๆที่สำคัญความ ความสุข นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนอาจารย์เชื่อว่าช่วงนี้นะครับความเก่งของคุณเป็นเสน่ห์นะครับดึงดูดคนที่เขาอยากได้คบแฟนเก่งๆเนี่ยเข้ามาหานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ ทำบุญนะครับไหว้พระแม่ธรณีนะครับไหว้พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ พระแม่ศรีอุมา พระแม่ศรีปทุมมานะครับ ก็จะทำให้ขอโชคขอลาภได้นะครับสำหรับคนวันเสาร์โอเคขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกคนครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับเพื่อให้คนอื่นได้รู้เรื่องดวงรายวันด้วย วันนี้ผมอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ลากันไปก่อนสนใจดูดวงอย่างละเอียดติดต่อทาง inbox ที่หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ นะครับ มีค่าบูชาครูที่ห้าร้อยบาทวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ